ตำนานเรื่องเล่า อินจันมั่นคง มีเรื่องสืบกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โบราณถือว่าพิธีสร้างพระนครหรือสร้างบ้านสร้างเมือง ต้องฝังอาถรรพ์สี่ประตูเมือง ต้องฝังเสาหลักเมือง การฝังเสาหลักเมืองและเสามหาปราสาท ต้องเอาคนที่มีชีวิตทั้งเป็น ลงฝังในหลุม เพื่อให้เป็นผู้เฝ้าทวาร มหาปราสาทบ้านเมือง ป้องกันอริราชศัตรู มิให้มีโรคภัยไข้เจ็บเกิดแก่เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ผู้ครองนครบ้านเมือง ในการทำพิธีกรรมดังกล่าว ต้องเอาคนที่ชื่อ อิน จัน มั่น คง มาฝังลงหลุม จึงจะศักดิ์สิทธิ์ และขณะที่นายนครวัดเที่ยวเรียกชื่ออินจันมั่นคง ไปนั้นใครโชคร้ายขานรับขึ้นมาก็จะถูกนำตัวไปฝังในหลุม หลุมเสาหลักเมืองนั้น จะผูกเสาคานใหญ่ ชักขึ้นเหนือหลุมนั้น ในระดับสูงพอสมควร โยงไว้ด้วยเส้นเชือกสองเส้น หัวท้ายให้เสาหรือซุงนั้นแขวนอยู่ตามทางนอน เหมือนอย่างรูปหีบ ครั้นถึงวันเวลาที่กำหนด ที่จะกระทำการอันทารุณนี้ ก็เลี้ยงดูผู้เคราะห์ร้ายให้อิ่มหนำสำราญแล้ว แห่แหนนำไปที่หลุมนั้น พระเจ้าแผ่นดินมีรับสั่งให้บุคคลทั้งสามนั้นเฝ้าประตูเมืองเอาไว้ และให้เร่งแจ้งข่าวให้รู้กันทั่ว เมื่อคนมาชุมนุมกัน เขาก็ตัดเชือกปล่อยให้เสาหรือซุงหล่นลงมาบนศีรษะผู้เคราะห์ร้ายผู้ตกเป็นเหยื่อของการถือโชคถือลางนั้นบี้แบนอยู่ในหลุม คนไทยเชื่อว่าผู้เคราะห์ร้ายเหล่านี้จะกลายสภาพเป็นอารักษ์จำพวกที่เรียกว่าผีราษฎร คนสามัญบางคนก็กระทำการฆาตกรรมแก่ทาสของตน ในทำนองเดียวกันนี้ เพื่อใช้ให้เป็นผีเฝ้าขุมทรัพย์ที่ตนฝังซ่อนไว้คนที่ถูกฝังทั้งเป็น เพื่อเป็นผีคอยรักษาเมืองและพระราชวังนั้นต้องเลือกให้ได้ลักษณะตามที่โหรพราหมณ์กำหนด ไม่ใช่ใช้นักโทษที่ต้องโทษประหาร แต่จะเป็นคนที่อยู่ในวัยต่างๆกัน มีตั้งแต่คนที่มีอายุ จนถึงเด็ก ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ทุกคนต้องมีฐานะดีเป็นที่ยกย่องในกลุ่มชนและต้องเกิดตามที่โหรกำหนด ถ้าเป็นชายต้องไม่มีรอยสัก ผู้หญิงต้องไม่เจาะหู เมื่อสั่งเสียล่ำลาญาติพี่น้องแล้ว ก็จะถูกนำตัวไปลงหลุม ญาติพี่น้องก็จะได้รับพระราชทานรางวัล อินจันมั่นคงคือพื้นฐานความเชื่อการสร้างหลักเมืองในประเทศไทยผ่านการประกอบพิธีทั้งสี่ประตูเมือง โดยกำหนดให้นำคนชื่ออิน ชื่อจันชื่อมั่นชื่อคง มาฝังลงในหลุมเพราะเชื่อกันว่าทั้งสี่คนเมื่อตายไปแล้ววิญญาณจะไม่ได้ไปไหน แต่จะคอยปกปักรักษาบ้านเมืองจากศัตรูและสิ่งเลวร้ายต่างๆลักษณะของสี่คนตามที่โหรกำหนด คือไม่ใช่นักโทษประหารไม่สักยันต์ไม่เจาะหูและมีเวลาตกฟากตามที่กำหนดอีกด้วย ความเชื่อเรื่องการสร้างศาลหลักเมืองของคนไทย มีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรีเรื่อยมา จนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ เชื่อกันว่าประเพณีการตั้งเสาหลักเมืองมีต้นกำเนิดมาจากศาสนาพราหมณ์โดยพ่อค้าชาวอินเดีย ศาลหลักเมืองคืออะไรสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรและทุกๆเมืองจำต้องมีศาลหลักเมืองแบบนี้หรือไม่ ความสงสัยเหล่านี้เกิดขึ้นและดำรงอยู่อย่างคลุมเครือในสังคมไทยมาเป็นร้อยๆปีจนถึงทุกวันนี้ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่โปรดเกล้าให้ขุดเสาหลักเมืองเดิมและจัดสร้างเสาหลักเมืองขึ้นใหม่ เป็นแกนไม้สัก ประกบนอกด้วยไม้ชัยพฤกษ์หกแผ่นสูงหนึ่งร้อยแปดนิ้วฐานเป็นแท่งกว้างเจ็ดสิบนิ้ว บรรจุดวงเมือง ในยอดเสาทรงมันที่มีความสูงกว่าห้าเมตร และอัญเชิญหลักเมืองเดิมและหลักเมืองใหม่ ประดิษฐานในอาคารศาลหลักเมืองที่สร้างใหม่มียอดปรางก่ออิฐปูนขาว ได้แบบอย่างจากศาลหลักเมืองกรุงศรีอยุธยาเมื่อพ.ศ. สองสามเก้าห้า หลักเมืองความหมายตามพจนานุกรมคือเสาที่ยกตั้งขึ้นเพื่อแสดงว่าจะสร้างบ้านแปลงเมืองตรงจุดๆนั้นอย่างแน่นอน หากเป็นศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤต จะเรียกว่า อินทขิน ที่กรุงสุโขทัย ยังค้นไม่พบหลักฐานพบเพียงแต่โบราณสถานขนาดเล็ก ที่ปรากฏอยู่ริมคูวัดมหาธาตุ เมื่อรัชกาลที่หกเสด็จเมืองสุโขทัยก็ทรงพบเสาหลักศิลาหลักหนึ่งที่เรียกกันว่าขอมดำดิน ทรงคาดว่าน่าจะเป็นหลักเมืองที่สร้างกันกลางเมืองนั่นเอง ในสมัยกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนาพระนครศรีอยุธยาและโปรดให้ประกอบพระราชพิธี กลบบาทเมื่อปีขานพ.ศ. หนึ่งแปดเก้าสาม ซึ่งพิธีดังกล่าวคือพิธีกบปัดสุมเพลิง อันเป็นชื่อพิธีหนึ่งของพราหมณ์ที่ทำขึ้นเพื่อแก้เสนียด โดยพระราชพิธีในครั้งนั้นน่าจะหมายถึงพิธียกหลักเมืองเนื่องจากมีหลักฐานยืนยันว่ามีการกระทำพิธีดังกล่าวจริง ด้านเสาหลักเมืองกรุงเทพมหานครคือสถานที่ฝังหลักเมืองอันมีดวงพระชันษาพระนครบรรจุไว้ภายใน สมัยนั้นศาลหลักเมืองเป็นอย่างไรไม่มีใครทราบ แต่เข้าใจว่าเดิมเป็นเพียงศาลาปลูกเพื่อพอกันแดดกันฝน เพื่อสร้างอย่างเร่งรีบเนื่องจากบ้านเมืองยังไม่สงบเรียบร้อย และมีเพียงหลักเมืองอย่างเดียวยังไม่มีเทวดาต่างๆเข้ามาอยู่ด้วยเหมือนสมัยนี้ ทำพิธีเมื่อวันอาทิตย์ขึ้นสิบค่ำ เดือนหกปีขานตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนพ.ศ. สองสามสองห้าเวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที เล่ากันว่าเมื่อเริ่มพระราชพิธีอัญเชิญเสาหลักเมืองลงสู่หลุมโดยวางไว้บนแผ่นศิลายันปรากฏว่ามีงูตัวเล็กๆสี่ตัวเลื้อยลงไปอยู่ในหลุมด้วย ทันทีที่ทุกๆคนเห็นก็เป็นเวลาเดียวกับที่เสาเคลื่อนลงหลุมไปแล้วต้องปล่อยเลยตามเลย ปล่อยเสาลงหลุมและกลบดินฝังเสาไปพร้อมกับงูเหตุการณ์ดังกล่าว ได้ยังปริวิตกแก่รัชกาลที่หนึ่งเป็นอย่างมาก ได้ทรงเรียกเหล่าเสวกามาตย์ราชบัณฑิต ปุโรหิตโหราจารย์ พระราชาคณะและผู้รู้ทั้งมวลมาปรึกษาหารือ กันว่าเหตุที่บังเกิดนั้นเป็นมงคลนิมิตหรืออวมงคลนิมิต ที่สุดต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่า เป็นอวมงคลนิมิต และถวายความเห็นให้ทรงประกอบพระราชพิธีสะเดาะเคราะห์เสีย ซึ่งพระองค์ก็ทรงเห็นชอบ มีบางแห่งเล่าว่า เหตุการณ์นี้ทำให้ชะตาบ้านเมืองต้องอยู่ในเกณฑ์ร้ายถึงเจ็ดปี เจ็ดเดือนนับแต่วันยกเสาจึงจะพ้นเคราะห์ ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวก็ตรงกับที่ไทยต้องรบทัพจับศึกกับพม่า จนสิ้นสุดเมื่อสงครามเก้าทัพพอดี การต่อมาเนื่องจากเสาหลักเมืองไม่ได้ซ่อมแซมมานาน จึงทรุดโทรมมาก รัชกาลที่สี่ จึงทรงโปรดเกล้าให้สร้างหลักเมืองขึ้นมาใหม่ พร้อมบรรจุดวงชะตาใหม่ โดยสร้างขึ้นเมื่อวันอาทิตย์แรมเก้าค่ำเดือนหนึ่งปีชวด ตรงกับวันที่ห้าธันวาคมพ.ศ. สองสามเก้าห้าเวลาตีสี่สี่สิบแปดนาที ทั้งนี้กล่าวกันว่าเนื่องจากพระองค์ทรงชำนาญในวิชาโหราศาสตร์ จึงทรงคิดแก้ไขดวงเมืองใหม่ และได้บรรจุดวงชะตาพระนคร ลงในแผ่นทองคำหนักหนึ่งบาท โดยได้ประกอบพิธีจารึก ในพระอุโบสถวัดพระแก้ว พร้อมทั้งมีการสมโภชฉลองเป็นพิธีใหญ่โต สมกับเป็นวันสำคัญของบ้านเมือง ทั้งพิธีพุทธและพิธีพราหมณ์ อีกทั้งได้โปรดให้ก่อสร้างศาลาใหม่ขึ้นมา สร้างให้เป็นยอดปรางตามแบบที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดังนั้นหลักเมืองที่เราเห็นจึงมีอยู่สองต้นคือ ต้นเดิมที่สร้างในรัชกาลที่หนึ่ง และอีกต้นที่มีส่วนสูงทอนลงมาเป็นต้นที่สร้างใหม่ในรัชกาลที่สี่ ต่อมาได้เปลี่ยนแปลงตาม ลักษณะรูปศาลาเป็นทรง จัตุมุข และมีการขยายบริเวณศาลาให้กว้างขวางออกไป เมื่อปฏิสังขรณ์สำเร็จสมบูรณ์แล้วพระบาทสมเด็จพระบรมชนกธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าได้เสด็จมาประกอบพิธีสังเวยสมโภชเมื่อวันจันทร์ที่หกเมษายนพศสองห้าหนึ่งสาม ในสมัยก่อนศาลหลักเมืองจะมีแต่หลักเมืองเท่านั้น ส่วนเทพรักษ์อีกห้าองค์คือพระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระการ เจ้าพ่อหอกองและเจ้าพ่อเจตคุป ซึ่งเป็นเทพรักษ์ประจำพระนครที่รัชกาลที่หนึ่งได้โปรดให้สร้างเพื่อดูแลรักษาเมืองและประเทศชาตินั้น แต่เดิมมีศาลาของท่านแยกอยู่ต่างหาก ต่อมาเมื่อมีการตัดถนนเพิ่ม จึงมีการรื้อศาลาเทพรักษ์ดังกล่าวออก และอัญเชิญท่านมาประดิษฐานรวมกันในศาลหลักเมือง ปัจจุบันศาลหลักเมืองจึงกลายเป็นที่ชุมนุมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนนิยมมากราบไหว้และบนบานต่างๆนานา เพื่อขอให้สมปรารถนาในเรื่องที่หวังและตั้งใจโดยเฉพาะในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ทั่วบริเวณศาลหลักเมืองและบริเวณใกล้เคียง จะเนืองแน่นไปด้วยจำนวนผู้คนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่มุ่งเดินทางกันมากราบไหว้กันอย่างล้นหลามตั้งแต่เช้าจดเย็น